รายหนึ่งนะคะเป็นการก่อความเดือดร้อนโชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บถึงอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะเป็นเหตุวัยรุ่นอยู่ดีๆไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะคะไปปาประทัดยักษ์นะคะลงไปในพื้นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขามีการจอดรถอยู่ก็คือเป็นพื้นที่ชุมชนนะคะแล้วก็ทำให้รถยนต์นั้นเสียหายไปถึง3คันด้วยกันเป็นพื้นที่เขาบอกว่าที่มีรถจอดอยู่ในซอยรังสิตปทุมธานี
ครับ อืมครับ โอ้นี่ ครับ โอ้ครับ
29 แถวตลาดสุชาติตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะนี่แหละค่ะเป็นภาพวงจรปิดนะคะที่ทางด้านของเจ้าที่นั้นสามารถนำมาตรวจสอบได้นะคะจะเห็นชัดเจนเลยว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่ง
อืมครับ
สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวมหมวกกันน็อกสีขาวปิดบังใบหน้าขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งไม่ทราบสีแล้วก็ยี่ห้อค่ะจอดบริเวณจุดเกิดเหตุดังกล่าวนี้นะคะก่อนที่จะใช้ไฟแช็กจุดวัตถุอย่างหนึ่งเขาบอกคล้ายๆกับท่อ PVC สีฟ้าแล้วก็โยนลงกับพื้นก่อนที่จะขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วทำให้เกิดระเบิดขึ้นบึ้มขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ตรงบริเวณดังกล่าวนี้รถยนต์ที่เสียหายนี้นะคะ3คันมีทั้งรถกระบะอิซูซุรถโตโยต้าวีออสสีดำรถกระบะโตโยต้าวีโก้4ประตูสีดำด้วยเหมือนกันนะคะในที่เกิดเหตุนั้นชาวบ้านก็ไปมุงดูจำนวนมากและก็ที่พื้นถนนนั้นก็มีรอยแตกกระจายของท่อ PVC เต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ยังไม่ทราบถึงที่มาที่ไปแล้วก็สาเหตุที่วัยรุ่นคนดังกล่าวมาก่อเหตุนะคะว่าเกิดความขัดเคืองอะไรจึงมาทำดังกล่าวนี้ทางเจ้าที่ก็จะนำกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานเพื่อจะติดตามจับกุมตัวค่ะ
อืมครับ